ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหลังคาเก่าแตกร้าวแล้วก็น้ำรั่วจากหลังคาเราอาจจะลองดูวิธีที่ง่ายๆ แล้วก็ได้ผลโดยการทาสีกันรั่วซึมบนหลังคา ซึ่งผมก็รวบรวมวิธีการทั้งหมดในคลิปนี้ให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ Daddy Tip ครับผมหน้าฝนปีนี้ผมเจอปัญหาน้ำรั่วซึมจากหลังคาเพราะว่าแผ่นหลังคาเริ่มเก่าแล้วก็มีรอยร้าวทั่วไปเลยนะครับซึ่งคิดว่าจะมาเปลี่ยนแผ่นหลังคาตอนนี้คงจะไม่ไหวครับผม ผมก็เลยคิดว่าจะไปหาซื้อสีกันรั่วซึมมาทาก่อน แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวไปให้ที่ร้านเขาแนะนำนะครับ ผมก็มาที่ โฮมเพ้นท์ เอ้าท์เล็ต ที่เป็นที่รู้กันว่าถ้าอยากได้สีครบราคาถูกต้องมาที่นี่ เดี๋ยวผมจะมาหาสีกันซึมที่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะกำลังหาสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่คะ
พอดีหลังคาที่บ้านผมรั่วครับ ผมก็เลยจะหาสีกันซึมอยู่ครับผมมีแนะนำไหมครับ
อ๋อ ด้านนี้เลยค่ะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Nippon Paint Roof Seal ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกันซึม 100% เลยค่ะคุณลูกค้าตัวนี้สามารถยืดหยุ่นได้
ครับ
6.7 เท่าเลยนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองยืดกันดูนะคะว่าสามารถยืดหยุ่น
ลอง
ได้ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้ ยืดได้ยาวมาก
ตัวนี้สามารถกันซึมได้ 100% เลย อายุการใช้งานของเขาอยู่ที่ประมาณ 5 ปีค่ะคุณลูกค้า ใช่ เท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ยังสามารถขังน้ำได้อีกถึง 60 วันนะคะคุณลูกค้า
แล้วอันนี้เขามีกี่สีอะครับผม
ถ้าตัวนี้ค่ะของ Nippon Paint เราจะมีทั้งหมด4สีค่ะคุณลูกค้าจะมีให้ดูตามนี้เลย
ครับผม
จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีเทาอ่อนค่ะมีสีเทาเข้ม
ครับ
แล้วก็สีเขียวค่ะคุณลูกค้า
ที่นี่เขามีบริการส่งด้วยไหมครับ
มีค่ะ ทางร้านของเราจะมีบริการจัดส่งอยู่แล้ว อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเลยว่าจะส่งฟรีภายใน
ครับ
3 ชั่วโมง หรือว่าจะให้เราส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑล
แล้วถ้าบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงค่ะ ของเราก็จะมีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยเหมือนกัน
ถ้างั้นเดี๋ยวผมว่าจะเอาสีขาวไปสักกระป๋องหนึ่งไปลองดูนะครับผมน่าจะกันซึมหลังคาได้แน่ๆโอเคขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ แน่นอนค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องมีแปรงด้วยเนาะ
จอดเบิกที่สาขา
แล้วก็บิวทิลเทปเดี๋ยวเราต้องเอาตะข่ายเสริมความแข็งแรงไปด้วย
ตัวนี้ส่วนสีเบอร์ละ
โอเคครับผมเท่านี้ครับ
ค่ะ รายการครบถ้วนนะคะ
ครับผม
อันนี้ไปเสร็จค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเซ็นด้านนี้เลย
ครับผม
ตัวนี้ลูกค้าไปลองใช้งานดูก่อนถ้าไม่พอนะคะ
ครับ
ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ของผู้ตามใบเสร็จนี้ได้เลยหรือว่าติดต่อผ่านทาง
ครับ
LINE Official ของ Home Paint นะคะ มีทั้งเว็บไซต์ มีโปรโมชั่น add LINE แล้วก็ส่วนลดโปรโมชั่นมากมายทางหน้าร้านด้วยก็มีค่ะ
เผื่อว่าผมไปทาทั้งหลังคาเดี๋ยวผมติดต่อมาอีกทีแล้วกันนะครับครับผม
ได้เลยค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เท่าที่ผมไปดูมาของเขาเยอะจริงๆครับแล้วก็ราคาโอเคด้วยนี่ผมก็ได้ของมาครบแล้วเดี๋ยวเราไปลองทากันครับผม ตอนที่เราจะทาเราก็ควรจะเลือกช่วงเวลาที่แดดร่มๆหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทาจบในวันเดียวก็คงต้องเริ่มตอนเช้าตรู่เลยนะครับแล้วก็กระเบื้องหลังคาควรจะต้องแห้งเพราะว่าจะทาง่ายกว่าและถ้ากระเบื้องหลังคาเปียกชื้นมันจะแตกง่ายกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องเหยียบขึ้นไปบนหลังคา เราก็ต้องมาทำความสะอาดพื้นผิวกันก่อน ง่ายๆคือการใช้ผ้าหมาดเช็ดเลย แล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะแห้งเองนะครับ ส่วนที่เป็นรอยต่อของหลังคาแล้วก็หัวตะปูที่รั่ว แล้วก็รอยแตกของกระเบื้องหลังคาที่ค่อนข้างกว้างแบบนี้เราควรจะซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนด้วยเทปบิวทิล เทปบิวทิลตัวนี้ด้านบนจะเป็นสีเงิน แล้วก็ด้านล่างจะเป็นกาวนะครับ แล้วก็ตัดให้ได้ความยาวพอๆกับรอยแตกของเราก่อน แล้วก็ลอกด้านล่างออกมา ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราจะติดเป็นแผ่นยาวเราควรจะลอกเป็นส่วนๆ เราติดส่วนหนึ่งก่อนแล้วค่อยลอกส่วนถัดไปแล้วก็ติดแล้วก็ลอกส่วนถัดไปแล้วก็ติดไปเรื่อยๆจนหมด จากนั้นเราก็รูดแนบส่วนกาวกับหลังคาให้หมดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงส่วนหัวตะปูที่รั่วแล้วก็ตัดให้แผ่นใหญ่พอที่จะครอบหัวตะปูทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ติดทับหัวตะปูทั้งหมดเลยแบบนี้ จากนั้นเราจะเอา Nippon Paint Roof Seal ผสมน้ำอัตราส่วน2:1 ทาเป็นชั้นรองพื้นก่อน 1 ครั้งนะครับ ซึ่งการทา Nippon Paint Roof Seal นี้เราจะทาเฉพาะปิดรอยร้าวหรือว่าเราจะทาทั้งหลังคาเลยก็ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะทาทับเทปบิวทิลแล้วก็ทาทับกระเบื้องหลังคาไปต่อได้เลยนะครับผม ซึ่งในชั้นรองพื้นนี้ผมแนะนำว่าเราทายังไงก็ได้ให้เต็มพื้นที่ไปก่อนเลย แล้วจากนั้นเราก็จะรอประมาณ 2-4 ชั่วโมงก่อนนะครับ หลังจากที่เรารอมา 2-4 ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาทาทับหน้ารอบแรกกัน โดยที่เราสามารถคนสีให้เข้ากันแล้วก็ทาได้เลย โดยที่ไม่ต้องผสมน้ำทั้งนี้เพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ส่วนถ้าเราไปทาที่ดาดฟ้าหรือว่าที่ระเบียงเราก็ทาเหมือนกันเลย แต่ว่าตรงขอบรอยต่อผนังแล้วก็พื้นหลังจากที่เราทารอบแรกแล้ว เราสามารถที่จะใช้ตะข่ายเสริมความแข็งแรงแปะทับ แล้วก็ทาทับไปบนตะข่ายได้เลยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ก็จะเป็นการเสริมความแข็งแรงของฟิล์มสี เพราะว่าตรงส่วนรอยต่อของผนังแล้วก็พื้นมันอาจจะมีการขยับตัวได้จากการหดขยายตัว แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรถบรรทุกของหนักวิ่งผ่านนะครับ หลังจากที่เรารอ 2-4 ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาทาทับหน้ารอบ 2 กัน ซึ่งการทารอบนี้เราจะทาเป็นแนวขวางกับการทาทับหน้ารอบแรกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ หลังจากทาเสร็จเราก็รอประมาณ 2-4 ชั่วโมงแล้วเราจะจบที่ขั้นตอนนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะให้ฟิล์มสีแข็งแรงขึ้น เราสามารถที่จะทาทับหน้ารอบ 3 ได้เลย โดยที่ทาแนวขวางกับรอบ 2 หลังจากที่ทาเสร็จแล้วก็รอ 2-4 ชั่วโมงก็เรียบร้อยนะครับ พอดีผมมีกระเบื้องเก่าที่ร้าวอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะกันซึมได้จริงหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่าจุดที่เป็นรอยร้าวตรงนี้หลังจากไปรดน้ำมาแล้ว น้ำเขาก็จะซึมมาใต้แผ่นเป็นเส้นเลยนะครับ ผมก็จะทาเหมือนกับทาปกติเลยนะครับ โดยที่เดี๋ยวจะทารองพื้นก่อน คราวนี้หลังจากเปิดน้ำให้ไหลผ่านสักพักหนึ่งแล้ว เราก็จะไม่เห็นรอยน้ำที่ข้างใต้ของแผ่นกระเบื้องแล้วนะครับผม จากที่ผมสอบถามมาตัว Nippon Paint Roof Seal เนี่ยหลังจากที่เราทาจบ 3 รอบ แล้วก็รอ 2 ชั่วโมง มันก็จะกันน้ำได้เลยนะครับ แต่หลังจากที่ทา 7 วันเขาถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วเขามีอายุการใช้งานประมาณ 5 ปี ซึ่งถึง 5 ปีเราก็คงเปลี่ยนกระเบื้องพอดีนะครับผม โอเคครับ ตรงจุดขอบๆที่น้ำรั่วผมทาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตรงจุดด้านในเนี่ยผมคงเข้าไปทาเองไม่ได้ เดี๋ยวไปหาคนที่ตัวเบากว่านี้เข้าไปทานะครับผม ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถขึ้นมาบนหลังคาได้ เราก็สามารถใช้ Nippon Paint Roof Seal ในการแก้ไขปัญหาหลังคารั่วให้เพื่อนๆได้ง่ายๆเลยนะครับ และถ้าเราอยากซื้อสีได้ราคาถูกก็ลองไปดูที่ โฮมเพ้นท์ เอ้าท์เล็ต ได้ เขาก็จะมีบริการส่งฟรีด้วยนะครับผม ก็สำหรับการป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึม 100% ก็อย่าลืมนึกถึง Nippon Paint Roof Seal ซีลชัวร์ตัวท็อปนะครับผม ผม Daddy Tip ครับผม สวัสดีครับ